ว้าวอาหารเช้า อันแสนอร่อยน่ากิน
พ่อถ่ายรูปเนาะ
อันนี้มีนางเอกใหม่มาด้วยนะเนี่ย นี่แซ่บไหม ทำไมไม่ตอบพออยู่หน้ากล้องยังไม่ค่อยพูดเมื่อกี้พูดจุดจัดจุดจัด นี่ครับ เมนูอาหารเช้าวันนี้ครับ ไข่ดาวไส้กรอกแล้วก็อันนี้เราเรียกอะไร
อืม
มึงแบบเจ๊โอ๊ยเบคอน
เบคอน ไม่ใช่แฮมนะ หมูสามชั้นแล้วก็มีขนมปังด้วย
มีแขกมาไงก็เลยทำพิเศษ
แขกคนพิเศษ กินอาหาร ฝรั่ง <laughs> เตยกินหมดยัง
ยัง
พ่อถือถ่ายรูปเนาะ
เออ
พ่อไม่พ่อถือถ่ายรูป
พ่อไปกดผิดไง
เออ
ฟ้ากินดีๆเดี๋ยวกินโชว์ดิกินโชว์สักคำดิ กินแบบแซ่บๆหน่อยเนี่ย แต่น้องฟ้านี่ต้องกินที่ดูให้ดูอร่อยต้องกินพวกตำ กินพวกนี้น้องฟ้าจะไม่ค่อย ไอ้นี่ ไม่ค่อยแซ่บใช่ไหม น้องฟ้าชอบไหมแบบนี้ หรือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ทำไมไม่ตอบ
เขินกล้องนะ
อะไร
50
ให้10เลย
5
มี100คะแนนนะ มี100คะแนนให้10
3 3
ฮะ
3
ซ้ำคืออะไร
สามคือล้าง
ก็คือกะ3
ก็คือต่าง
แล้วนั่นเนี่ยมีอะไร
ในนั้นไม่มีอะไร
เมียค่ะ
ในนั้นมีแต่กับข้าวเมื่อวาน
อ๋อ ข้าวเก่า นึกว่าทำ ไว้ในนี่โอ้ของเตยกินหมดละ ของเตยเบิ้ลเติมเปล่าไข่ก็มี
เติมได้นะ
เออ
ไส้กรอกไม่เห็นมีใครกินไส้กรอก โอ
กินห้นูก็กิน
เบคอนมาเติมแล้วแม่เบคอนมาเติมแล้ว อันนี้น้องฟ้าจะได้ออกช่องพ่อแล้วเนี่ย วันหลังถ่ายคลิปกินส้มตำดีกว่า เอาเปล่า
น้องฟ้าต้องมาตรงกับเสาร์อาทิตย์จะได้ต้องรีบ
เว ลามานอนมาเสาร์อาทิตย์มาก็ ตำส้มตำกินตอนเช้าแซ่บๆน้องฟ้าก็ ซิดส้มตำให้ดูว่าซิดยังไงใช่ไหม
แม่หนูก็บอกว่าอยาซี
อยู่ปออะไรล่ะคะ
ป.3
ไม่ใช่
ป .3
อนุบาล 3ค่ะ กี่ขวบอนุบาล3นี่กี่ขวบ
6
โอ้เก่งมาก อ้าวกิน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 กันให้อร่อยอร่อยนะคะ
มาค่ะ
ทำไมกินไม่อร่อยคะมันไม่แซ่บเหรอคะ
บทแซบค่ะ
ขนาดพี่เตยกินไส้กรอกแล้วเนี่ย
เกลี้ยกล่อม รสชาติแปลกๆ
โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบายก่อนพี่เตยบ๊ายบายคลิปก่อนแล้วบ๊ายบายเอาน้องฟ้าบ๊ายบาย ยิ้มให้สวยหน่อยดิ